นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
มาจังเลย
มาตอนแรงๆครับ
มาอย่างไร
ไปให้หัวตามา บอกพอดี FC เพิ่นถามสอบถามเขามาไหมครับที่พระอาจารย์ว่าสิ จัดงานวันที่11นะแต่ว่ากำหนดการเวลาประมาณจะโมงจากย่ามเลิกย่ามยังสิแม่ครับพระอาจารย์ ก็เลยมานี่ล่ะมาสอบถามรายละเอียดไหมครับ
ก็อาจารย์ก็เลยบอกแล้ววันที่ซื้อ
ครับผม
ต้องมานั่งเพ่งพินิจตัวการบอกเวลา มาบอก
ต้องเพ่งนะบอกครับอาจารย์ครับ
บอกว่าได้หรอก
นะ
บอกว่าได้หรอกคนมีโจมันจ้องโพด
<laughs> คนมีโชคจ้องแต่สิเขียนตัวเลขอย่างเดียว
แต่คือจังหวัดมันยังไงนะ ตั้งใจว่าจะเอาเมื่อนั้นเราก็ไม่โชคจอบก็เลยบอกกล้าว่า
อาจารย์บอกว่าเสียวันที่19ที่บ่กล้าบอก <laughs> บัดนี้ จังไรครับเมื่อนั้น
เมื่อนั้นวันที่11
วันที่11
นั่นแหละ วันที่11เป็นวันงาน
เลิกงามย่ำดีนะครับบัดนี้
เลย เราบอกก่อนหรือเปล่านิมนต์พระมาเก้ารูป มารวมงาน
อ๋อนิมนต์พระมา9รูป ครับ
แต่ว่าญาติโยมอยากมานำทั้งหลายก็อยากมาก็มาเพราะว่าพระอาจารย์จะเริ่มงานวันที่เพราะว่าเวลา09 9 นาฬิกา
ครับ ครับ
จุด27 นาที
09.27 ประมาณนี้เนาะเกือบจะ
มาก
9:30 นนะครับ เวลา 9:27 น.ก็คือเป็นเลิกงามย่ำดีก็คือเริ่มพิธี
ก็มันก็จะไปเซ็ตอยู่ประมาณ พอดีเขาพอดีเพศนั่นนะ
ครับ
เขียนมันแล้วก่อนเพศนั่นนะเพราะว่ามันมุ่นพระมาเพศน้ำมันจริงนะ
ครับ
บ่มีหลายหรอก์
อาจารย เล่ กับพระมหากะมากคือกันบ่ครับเมื่อนั้น
มาเมื่อเล่สั่งลุยมหาการป่ากับม่นพระอยู่แถวบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
แบบนั้นล่ะ งาน
เอากับวันที่11 นะครับ
เพราะว่าขั้นจะเริ่ม ขั้นเริ่มเศร้ามันก็สิห่างแต่คนอยากมาอย่างนี้มันเรื่องบ่ทันนั่นไปได้บ่ทันจังซี่นะ
ผู้เพิ่นเดินทางไกล
ถ้าเป็นอยากมา
ครับ FC จากทางก่อนน้องว่าเพิ่นก็เดินทางมา หลายคนอยู่ นะครับ
เรื่องว่าไปเอาเวลานั่นแหละไม่ได้หรอก มันค่อย มันก็จิจังหวะพอดีฮอดสิฮอดกะว่าได้แล้วก็สิเป็นเส้นพอดีจังซี่นะ
ครับ 9:27 น.นะครับวันที่11พฤษภาคมนี้ นะครับแต่ว่าวันที่7พระอาจารย์ไปชัยภูมิ
คือพุ่มไปตอนเช้า
ครับ
เพราะว่าได้โทรบอกตั้งพุ่นแล้ว
อ๋อมีอัน FC คุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาถามว่าที่จะไปบ้าน หนองกุง บ้านหนองกุงบ้านเก่าหรือบ้านใหม่ว่าซั่น มีหนองกุงสองหนองกุงว่าซั่นอยู่ตำบล นั่นนะ
ตำบลกวงโจร
ครับมีว่าหนองกุงสองบ้านว่าซั่นเพิ่นว่า
มันก็จะเป็นน้องกรุงแล้วมันติดกันวะนี่
กะบ่ติดกันครับ
ตึกแล้วบัดนี้นะสิแม่นน้อง เมื่อนั้นก็ถามเพิ่นที่ว่าน้องกรุงเก่าน้องกรุงใหม่
ครับ
เพิ่นว่าคือว่าร่วมกันคือว่ามัน วัดบ้านน้องกรุงบ้านน้องกรุงคือมีวัดสิริธรรมนะ
วัดสิริธรรม อ๋อ
วัดสิริธรรมบ้านน้องกรุง
วัดสิริธรรมบ้านหนองกุง
ตักอยู่บ้านน้องกรุงใหม่น้องกรุงเก่าพระอาจารย์ก็บ่ฮู้
ครับผม ครับเพิ่นว่า บ้านนึงน่ะมันสิเข้าไปลึกๆว่าซั่น สิบ่แม่นบ้านลึกๆเพิ่นบ่เสียงค่อย
บ่คันวัดใดมีวัดชื่อวัดสิริธรรมนะ
ครับวัดสิริธรรม นะครับเนาะเอาถ้าคุณแม่
นั่น
FC ที่ชัยภูมิถ้าได้รับฟัง ถ้าฟังเบิ่งคลิปนี้เนาะถ้าได้เบิ่งคลิปนี้ก็ บ้านหนองกุงที่มีวัดสิริธรรม นะครับ
นั่นน่ะ
ครับผม
วัดนั่นแหละ เพราะว่าบ่ฮู้จักว่าน้องกรุงเก่าน้องกรุงใหม่เนาะ
ครับ แล้ววันนี้ เอ้ามานี่ครับโอเคนะครับบ่ว่าจะเป็นกำหนดการจัดงานแล้วก็ ที่วัดที่จะไปที่อยู่ชัยภูมิก็ชัดเจนครับผม มานี่พระอาจารย์คือว่า FC ทางไหนเพิ่นบอกว่า แนวทางที่ปู่มาเขียนให้นี่คือว่าหาซื้อบ่ได้คือว่าซั่นครับ
โอ้เห็นเพิ่นไปซื้อบ่ได้ไปธุระ เป็นเพิ่นว่าเพิ่นได้เพิ่นมาถามเว้ากันกับเพิ่น
ครับ
ว่า ได้เบิ่งคลิปเราได้ไปซื้อในเว็บใบเพิ่นบ่เว็บมันเขาว่ามันเปิดเร็วนะ
ครับ
ไปซื้อ198 198 78กับ297กับ70นะ ว่าได้50 บาทว่าซั่น
อ๋อ
ตัวละ50 บาทว่าซั่น
<laughs>
เลข3ตัวได้300ว่าซั่น เป็นเพิ่นเว้าฟังได้นี่นะ
อ๋อเพิ่นไปซื้อเอกชน นะครับแต่ว่าลอตเตอรี่ยังบ่ทันได้ โอ้ยมื้อนี้วันที่4ลอตเตอรี่น่าจะออกมาแล้วนะผมก็บ่ทันได้ไปเลาะหาลอตเตอรี่อยู่ งวดวันนึงนี่30ใบบ่ถือจักใบ <coughs> จังว่ามื้อนั้นผมไปวัดจอมศรีผมว่ามันผมเห็นลอตเตอรี่843019คักๆล่ะ ผมไปถ้าไปเจอพ่อค้าลอตเตอรี่ผมสิถามเพิ่นอยู่เพิ่นผู้ใดหยิบไปผมเร่งแล้วเร่งอีกเร่งแล้วเร่งอีกผมว่าเลขมัน
ก็บ่ ว่าเนาะโอ้เห็นเก่าแล้วหยิบไปฝากพระอาจารย์ก็นะก็บ่คิดเนาะ
<laughs> ผมว่ามัน843019คักๆน่ะ
ว่า เอาซื้อมาให้แล้วปั๊บอ๋อก็ไม่โชคเอาไปสร้างเลยค่าเลยบัดนี้เขาว่าออกว่าที่หนึ่งเลยคนมีโชคสิบ่รวยจังบ่
แต่ว่ามี FC ท่านหนึ่งเพิ่นส่งมาให้เบิ่งครับลอตเตอรี่834019 2ใบ โอ้ยแอดว่าซั่นเกือบแตกเกือบแตกว่าซั่น
มันนี้เพิ่นได้บ่
เพิ่นก็สิได้แน่อยู่ล่ะครับแต่ว่าลอตเตอรี่นะเกือบถูกรางวัลที่1เลข3กับเลข4สลับกันครับ เพราะว่ารางวัลที่1มัน843019แต่ว่าที่เพิ่นซื้อมา834019 คนมีโชคแค่เห็นผ่านๆตาว่ามันจำบ่ผิดล่ะเพราะว่าไล่เบิ่งอยู่ว่าเห็นเลข 019 บ่ได้พระอาจารย์ <laughs> บุญยังบ่ถึงครับถ้าบุญถึงนี่สิจับปั๊บแป๊บเลยล่ะคิดว่า
โอ้ยตาไล่ตาไล่อย่าไปเบ้ารู้มันตาไล่ ตาไล่นะ แมวไม่ปานมาให้กันเป่าหัวให้แมงมันนะมันก็จะยิบรถเจ้
<laughs> ครับ เอาบัดนี้พระอาจารย์ครับ แนวทางมีหยังเปลี่ยนแปลงบ่ครับมีความเคลื่อนไหวหยังเพิ่มเติมมาบ่ครับ
บ่ มีแต่อัน มาเขียนเตะเมื่อเช้าเมื่อคืน มาเขียนย้ำอีก
เมื่อคืนมาเขียนย้ำอีก อุ้ยปูมาย้ำไป2คืนติดเลยตอนนี้ ย้ำเลขตัวใดครับบัดนี้เลข7กับเลข1นี่ชัดไปตัวเป็นตัวใดแท้ เพราะว่าตอนแรก1กับ7นี่มันคล้ายๆจะเป็น1กับคล้ายๆจะเป็น7ก็คือว่า1ก็คือ แต่ว่า9 กับ8นี่ชัดเจน
มันย้ำตัวนั้น มันย้ำตัวนั้น
เอาบ่ได้มาย้ำตัวนี้บ่ครับ
แต่ว่าเพิ่นเขียนให้สองตัวมัน
เขียนตัวใดอีกเนาะบาดนี้พ่อ
เพิ่นเขียนจะขึ้นแรกแล้วพร้อมกันกับตัวที่สามตัวแต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าซื้อบ่ทันได้บอก
โอ้เอามันเขียนให้2ชุดบ่ครับ
แต่ว่าชุดหนึ่งพระอาจารย์มาบอก
เอาพระอาจารย์ที่มาบอกครับ
คนมีโชคมาถามเนาะก็ถามตัวเดียวไปบอกตัวเดียวตัว
โอ้ ผมว่ามันผมถามอยู่ไหมครับพระอาจารย์ครับบ่ได้ถามบอก
บ่ มันไม่เขียนให้มันขึ้น78
78บาทนี้
แต่ว่า8นี่มันซั่วกันนี่
แน่
มันคือมันลักษณะอันนั้นคือกันที่มือนั้นเราจะบอกว่าคือ78แล้วมันก็คือยังศูนย์ก็ยังบ่แม่นเลข8นี่ก็ยังมีศูนย์ตัวเดียวแต่ว่ามันขั้นยาวก็ยังเงิน
ครับ
มันคือเขียนศีลบ่
ครับ
มากศีลบ่ ป่านนี้เบิ่งไปก็คือจังมันขันนี่ขันเป็น8
อ๋อ คล้ายๆกับเลขศูนย์ยาวๆบาทนี่เบิ่งอย่างนึงก็ยังไม่ขีดขั้นกลางนั่น
เพราะว่ามันเขียนได้ขีดินมันหางเต็มลมมันเสียนั่นเป็นบ่ล่ะ
ครับ
นั่นน่ะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนคือซำนี้คือเอาไว้ก่อนจริงๆนะแต่ว่า
ครับ
มันตรงมาย้ำอยู่เลยนะ คันมาลักษณะนี่คือจังเห็นบ่419เป็นที่มาเปลี่ยนปรับตัว
บ่อันนี้ที่เลข8บ่ชัดนี่คือตั้งแต่มือขึ้นก่อน
มาพร้อมกันหั่นนะ
บอก
แต่ว่าซัดทั้งนั้นข้างหน้าตัวนึงข้างหน้าบ่ซัดมันว่าตัว3ตัวนะ
ครับ3ตัวข้างหน้าบ่ชัดแต่ว่า2 ตัว
บัดตัวสองตัวข้างหลังบ่ซัด
ข้างหลังบ่ชัด
นั่นน่ะ
อ๋อแต่ว่าเมื่อคืนนี่ปูบ่ได้มาอันนี้ดอกบอกนี่จังไดเมื่อคืนนี่ได้มาอีกบ่ครับ
นะ มาอยู่
<laughs> คือมาเงาเลยเนาะบาดนี้แสดงว่าปูมาโดนนี่นี่คันมานี่
อันนั้นมา <coughs> แต่ว่าจังว่านี่ มาก็สิ มาเขียนอันมันเป็นมันบ้านมามันเคลื่อนนี่มันเป็นเลข8ถ้ามือนั้นมันเห็นเป็นก็จังเป็นเลข0แต่ว่ามันเป็นเลข8มือนี้
โอ้ขึ้นแรกเลข8 บ่ชัดแต่มือขึ้นนี่
แสดงว่ามัน ชัด
เลข8ชัดแล้ว78นี่ชัดแล้ว
จังว่าก็ได้ว่า
เอาสัน
เอาออกรถตัวทั้งหน้า บ่ตัวทั้งหน้าตัวอันนั้นนะ
นี่นะ ผมท่านแนวออกด้วยครับอาจารย์ ให้ว่าปู่เขียนตัวเลขให้2ชุดครับ ตั้งแต่ขึ้นก่อนนี่ ครับ198หรือว่า798นี่แหละ พอเลข1หรือเลข7นี่บ่ชัดปานใดแต่แล้วอีกชุดหนึ่งคือ78แต่ว่าเลข8บ่ชัดบัดเลข2ตัว แต่ว่าเมื่อคืนนี่ มาเขียนให้ชัดแล้วเป็นเลข8คักๆบ่แม่น0
แต่ว่าก็ ยัดถิ่มเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ได้ว่ายัดถิ่มเนี่ย หาเพิ่นมาเฮ็ดคือจังงวด910 040เพราะว่าเพิ่นบ่เคยเอาไว้ข้างหลังจักเที่ยแหมตัวที่มันออกมาไว้ข้างหน้าจังซี่นะ
ตัวออกเอาไว้แต่ทั้งหน้าคือ
วันนี้คนก็เลยบ่ใครสนใจตัวข้างหน้าจังซี่
ครับ
มันก็มีเท่านี้แหละ
เอาจักสิเป็นจังไดเด้อครับบาดนี้เอาจังไดกะ
ไม่หลายดอก
ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมเลข3โตชุดหนึ่งแล้วก็เลข2โตชุดหนึ่งครับ78นี่เป็นล่างหรือเปล่าก็บ่แน่ใจคือกันแต่ว่า78นี่บ่ออกโดนเลยที่ครับอาจารย์
นี่ก็จักแล้วข้าวเก็บเอาไว้ข้าเป็นเรียกว่าข้าเป็นบังตัวแรกนี่ว่า
เนาะ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
พอมันมาก อันนี้มันบ่เนี่ยมันเรากับ0กับ8แล้วมันขึ้นเรามาย่ำ8มันก็อ่านมัน2ตัวนี้แล้วนั่นแหละ
ครับ
ฝากเลขสอบเนี่ย
เลขชอบเหรอครับ เอาตั้งต้นงวดเลยเหรอครับเลขชอบ
เอาเลยไปหาจับไปก็จับไปจับอะไรก็ <coughs> เลขสอบ พิเศษ
เลขชอบพิเศษ
ตัวเดียว
ตัวไหนครับอาจารย์ครับ
297ชุดเดียวจบ
งวดนี้เลขชอบพิเศษชอบตั้งแต่พี่แหละครับต้นงวดเลยครับผม เพราะว่าทุกงวดอาจารย์ซี มีเลขชอบมาช่วงท้ายๆ นะครับแต่ว่า รอบนี้มาตั้งแต่หัวปี มีที่มาที่ไปปะเนาะครับผมอาจารย์
นี่ครับ
บ่มี <laughs> บ่มีหรอกนี่ ชอบซื่อๆอ๋อชอบซื่อๆ
ชอบไปซื้อนะ
เอา97มันก็อยู่ชุดแรกกับเลขปูอยู่แล้วครับอาจารย์ครับ
เออก็อยู่สุดแรกนะ
แต่ว่าพระอาจารย์ชอบเลขชุดนี้เนาะ297นี่เนาะ
จับไปก็จับ
เดี๋ยวผมสิไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้อยู่ดอกครับ
เฝ้าไปจับ
เอาจังไรก็เป็นแนวทาง
เฝ้าคนเฝ้าจับมันจะไม่ได้จับ
ครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อ นะครับมี198หรือว่า798นะครับเรา2ตัวกับ78นะครับเป็นเลขที่ปู มาเขียนให้ตั้งแต่ตองวด นะครับแล้วก็ เมื่อคืนนี้ปูมาย้ำตัวเลข78มาเขียนให้ชัดเจนแล้วเพราะว่าคืนแรกที่ปูมาเขียนนั้นเลข8มาชัด นะครับแล้วเมื่อคืนนี้ล่าสุดปูมาเขียนชัดแล้วเลข8
แล้วร้อนเป็นบังก็ยังงวดนั่น
ครับ
70
แต่
มันมาฆ่าอีกกัน
ว่าคิดว่านี่ครับอาจารย์งวดนี้ถ้ามานี่คิดว่าจะมา2ตัว เพราะว่าปูเพิ่นให้3ตัวนี่เพิ่นบ่ให้ต่องวดจักเทื่อบ่ให้2งวดติดจักเทื่อ
โอ้คนมีโชคก็หูเลยวะ
ปูให้ถ้า3ตัวเขาปุ๊บเนี่ยงวดต่อมานะครับปูให้อีกปูจะให้แค่2ตัว
แต่ว่าระวังปูพาแล้วตี พาการงวดแล้วตี หัวคนมีโชคแตกมันใครอย่างนี้
เอาจังไรก็ว่าหน่อยพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ
ระวัง นั่นแหละ ยังน่าจะไปก่อนครับอันนี้แต่ว่าก็จะไป
ครับ
จับไปหลายเพราะมันตั้งแต่อันนั้นนี่ปันไดสินะ
ครับ เอา งวดนี้ก็มี FC เพิ่น ฝากปัจจัยมาทำบุญอยู่ครับแต่ว่าผมรวบรวมยังบ่ทันแล้วพอดียากแน่จักหน่อยเดี๋ยวสิฟ้าวไป รวบรวมแล้วก็มานำส่งบุญให้ FC เพิ่นอยู่ครับ
เอาอีกที่ทางอื่น
ครับทั้งอื่นทั้งไกลทั้งอื่นก็มีทั้งไกลทั้งไกล
ยูทูบ จัดตั้งใกล้ห้องนี่จัดใกล้ๆเนี่ย
ก็มีนี่บ่ครับ ไกลๆก็มีอยู่ครับผม
ใกล้ๆนี่ที่
เอาก็รวบรวมมาพร้อมกันครับผมอาจารย์ครับ
โอเคเป็นยังหรอก
ครับแต่
แต่ว่าจะเริ่มแล้วแหละวันที่7
ไปชัยภูมิเหรอครับ
ไปสัก
เอาพระอาจารย์ไปก็ไปตัว ผม
อย่าว่านักเลงไปนะ อย่าให้นั่นนี่ปัญหา นะไปประมาณเลย ว่าจะไปสัก7 โมง
เอาพระอาจารย์ให้ผมไปนั่งบ่ครับ
อ๋อคนขับรถที่ไปเลย
เอาบอกโอ้ยผมจะหูนี่ครับอาจารย์ครับ
นะ วันที่7ไป7 โมง
7 โมงนะครับเนาะ
เพราะว่าอาจารย์บอกโยมไม่แล้วโยมมีบ้านห้อง
7 โมงมันสวยดีครับ
เราก็ไปแต่เช้ากับคนมีตัวออกมาแต่6 โมงกับพระอาจารย์ก็จะไป6 โมงตัว แต่ว่าห้ามเกิน
ผมว่าจะตั้งใจว่าจะออกจากตี 5นะครับอาจารย์
ออกมาโลดมาตีแล้วจะไปตีนั่นน่ะ การออกชั่วๆออกตีหามตีไปมาคนจะมุ่ง
กาน่าจะประมาณ5 6 7 8เกือบ8 โมงครับ
เออสั่นก็ได้
กะบ่เกิน8 โมงก็จะไปฮอดพุ่น
กันไปสวยมันก็ฮ้อนมันก็นั่น
ครับแม่นมันฮอด นะครับ อ่ะโอ
เอาตามนั่นล่ะ
เคครับผมกระสันกะ นะครับแนวทางตัวเลขก็ชัดเจนขนาดนี้แล้ววันนี้ก็สิกลับดีครับวันนี้พระอาจารย์ครับ
กลับก็บ่ให้นอนนำดิ
<laughs> มื้อนี้วันพาเดียวจะได้ไปแต่งขันหา
โลลืมบอก
ขึ้น บูชาตะกรุดอยู่ครับ
ว่าเมื่อที่มีห้อยนี่อยู่สนุก มีป่วยอย่างนี้
มื้อใดครับ
เมื่อวันที่11เนี่ยเพิ่น
มื้อที่บวงสรวงนะ
นั่นโยมเพิ่นส่งอันนี้มาให้ป่วย
อ๋อโปรยทาน
อืม
ลอตเตอรี่โปรยทาน
อืม
เพิ่น เอาลอตเตอรี่มาพับแล้วก็เอาตังใส่ในหันแม่นบ่ครับ
อืมอืม
เฮ็ดเป็นโปรยทานแต่ว่าเอาลอตเตอรี่มาพับ
อืม
ลอตเตอรี่เก่าหรือลอตเตอรี่ใหม่ครับบัด
ทั้งเก่าก็มีอยู่ใหม่ก็มีผสมกันแล้วไผสิได้จังซี่นะ
มีทั้งงวดเก่ามีทั้งงวดใหม่วันที่16ก็มี
เพิ่นเก็บไว้เพิ่นก็เลยว่านี่พอดีสิเฮ็ดนี่ เราก็เลยโทรมาบอกว่าอาจารย์ส่งอันนี้ไปให้
ครับ
รวมทำบุญนำมาซั่น
ครับ
ก็ต้องมีเลยถามว่ามียังไงเป็นยังไงเพิ่นก็เลยส่งมาให้เบิ่ง
ครับ
เลยว่าถามว่ามันเป็นของงวดใหม่หมดบ่ซั่น มีงวดเก่าพร้อมว่าอาจารย์งวดใหม่ก็มีจังซี่นะ
ครับพระอาจารย์ช่วยจักหน่อยนะครับ ลอตเตอรี่โปรยทาน วันที่11นะครับ
พระอาจารย์ก็ไม่หยุดลั่งนั่น
ของอาจารย์ก็มีร่างหนึ่งโปรยทานบ่
แต่ว่า ป่วยท่านแต่ว่ามันลอตเตอรี่
แต่ว่าบ่แม่นลอตเตอรี่
โยมเพิ่นเลยมาให้นะ
ครับ อ้าวจังไรครับมา ผู้อยู่ใกล้ถ้าอยากมาร่วมงานก็มาได้นะครับเนาะ นะครับเริ่ม พิธี 9:27 น.วันที่11 พฤษภาคม 2566นะครับ
11 เมษายน
<laughs> เดี๋ยวพระอาจารย์ครับรบกวนพระอาจารย์สามีนะครับเนาะ
สาธุสาธุ